ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองไอเกมเมอร์ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกมนี้นะครับ มันชื่อว่าเกมอะไร เกมยิงเอเลี่ยนอะ ที่ผมจะพาไปดูนะครับ นี่มันจะเป็นเกมแบบนี้นะครับ แล้วจะให้ดูว่าใครเป็นเอเลี่ยน แล้วถ้าเรารู้แล้วเราก็แค่กดไปที่ตัวเขา แค่นี้เราก็รู้เลยนะคะว่าใครเป็นเอเลี่ยน ง่ายมาก โอเค นี่อะไรอะ โอเคครับท่านผู้ชม ด่านต่อไปแล้ว มา ทุกคน ฮะ ผมรู้สึกว่ามันมีเอเลี่ยนสองตน ตายซะ มีเอเลี่ยนสองตนนะครับ <laughs> ฆ่าเอเลี่ยนได้ ถ้าเรายิงคนผิดจะเกิดอะไรขึ้นอะ มา เราไปอีกด่าน ไม่ต้องทะเลาะเลย คุณน่ะเป็นเอเลี่ยน <laughs> ยิงหัว แต่น้ำหน้าสงสารเอเลี่ยนเหมือนกันนะ และเอเลี่ยนก็น่ากลัวด้วย มา ด่านต่อไป นี่กำลังนอนเลย โอ้ สองผู้หญิงนี่ ไอหัวโล้นเป็นเวลารอบนี้ ตายซะ ตายซะ โอเค เราชนะแล้วนะ พวกเองอะตายกันหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยให้นะ โอเค ไปกันเลย สวัสดีครับ ตายซะ ไม่ คุณเป็นเอเลี่ยน ไม่ต้องมาคุยอะไรกับผมเลย โอเค คนต่อไปล่ะ เป็นไหม ตายซะ หนีไปเลย โอ้โห ยังกระโดดแฟด อยากเอาได้แต่มันใช้ได้ละ โฆษณา อันนี้โฆษณา ไม่เป็นไรครับ เราใช้ปืนนี้ก็ได้ <coughs> ไป เอ้ยไม่คือว่ามันไม่มีใครสนใจกันเลยเหรอเอเลี่ยนทั้งนั้นเลย มันจะพุ่งใส่เราเหรอ ชาร์จใส่ <laughs> โอเคช่วยมนุษย์ออกมา อีกด้านหนึ่ง 6 7 8 9มีการเต้นโชว์ด้วยไปแล้วกลับบ้าน ตัวที่มันอยู่ตรงนี้เอาอะไรเนี่ยโคตรแหลกเลย แหลก แล้วต่อไปคือด่านนี้เหรอ มาบ้านคนอื่นเหรอ แอบส่องเลย เขาน่าจะไม่ว่าอะไรเราหรอก โอ้ยเด็กพวกนี้อย่างเต้นกันอย่างเมามัน คุณแม่ครับ คุณอะเป็นเอเลี่ยน เราคบกับคนที่เป็นเอเลี่ยนไม่ได้นะ คุณ เอ้าแถวนี้ไม่มีใครเป็นเลย แล้วเราต้องทำยังไงอะไปห้องต่อไป คนมา ไม่ต้องมาพูดมากนี่คือครอบครัวของฉัน <laughs> ตายไปแล้วนะครับ อยากเปลี่ยนปืนน่ะแต่เปลี่ยนไม่เป็นแล้วมันก็ต้องใช้โฆษณา ผมไม่สามารถเสียเวลาไปดูกับโฆษณาได้ คือลูกคนนี้เป็นดื้อ โอ้ยเข้ามาก็เจอเลย อุ้ยเกือบโยนเมื่อกี้ไอ้ผู้ชายใส่เสื้อสีดำมาพอดีเลย โอเคปลอดภัย ฉันจะตรวจร่างกายทุกคนแล้วว่าปลอดภัยไหม เริ่มจากพวกครอบครัวนี้ก่อน ในนี้มีหัวสุมเอเลี่ยนอยู่3ตน ซึ่งในนี้มีผู้ชายคน โอ้เอเลี่ยนไม่หนีด้วย โอ้ ตายกัน3คนพอดีเลย มา โอเค ในนี้ ท่านผู้ชมเหมือนเห็นเหมือนผมไหม ตื้อดื้อดื้อดื้อ เอเลี่ยนซ่อนอยู่ด้านในนี้ไม่สิมันแปลงร่างกับแบบนี้ดิ แล้วไม่มีใครสนใจเอาไปทิ้งด้วย โอเค ปืนนี้ก็อยากใช้แต่เราไม่มีเงิน <laughs> ไม่ เกมนี้ไม่ได้ให้เงินเรา โอเค ไปกันเลย วิ่งช้ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ นี่คือการใช้วิธีสูตรอันรวดเร็ว จะได้ชนะทันที <laughs> ถูกได้ด้วยเฮ้ยชนเอเลี่ยนมันไม่ดีนะ ยิงคนพวกนี้ได้ไหม ยิงไม่ได้ละช่างเถอะ เฮ้ยคนสายพันธุ์เดียวกันเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรกับไอ้นี่ มันเกี่ยวอะไรกับไอ้นี่นะอะไรนะ ที่มันเอาไว้ตั้งไว้ นั่น นี่ต่อไปบ้านหลังต่อไป มีบ้านหลายบ้านเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ย เฮ้ยยังง่วงอยู่เลย โอ้คนแถวนี้เยอะแยะเลย ขอตรวจร่างกายหน่อยแล้วกัน ฉันรู้สึกเหมือน เห็นเอเลี่ยนด้วยนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมมันอยู่ด้านหลังของคนแหละนี่ไง ตายซะ ฉันไม่โง่ไปยิงของคนอื่นหรอก โอเคไป ใช้เลยจะได้ไวขึ้น อย่าไปยุ่งกับไอเด็กแว้นพวกนี้ สองตัวนี้เป็นเอเลี่ยนก็เลยทะเลาะกันเหรอ โอเคได้ก็หนีไปซะ มันคือเอเลี่ยนและสองตัว นี่อะไรอ่ะ รักเอเลี่ยนเหรอ ไอพวกโง่เอเลี่ยนเคยทำเอเลี่ยนอาจจะเป็นตัวร้ายก็ได้ ถ้าข้างใน ยังทำอยู่แบบนี้เอเลี่ยนอาจจะมาทำลายเรา งั้นฉันขอฆ่าทุกคนเลย มีเอเลี่ยน3คน โอเค ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลย ต่อไป บ้านหลังนี้ ออกมาจากบ้านแล้ว แม่เปิดมาก็เจอ ฮ่าง่ายมาก เหยียบเลย โอเค ไม่มีใครเป็นด้วย โอเค ไม่มีใครเป็น เราเข้าตามได้ไหม นี่น่าสงสัย อ๋อ โดน เมื่อกี้มันจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็โดนสิงร่าง ไม่เอาปืน ยิ่งเห็นปืนเลยอยากได้ โอเค งั้นเราไปเล่นกัน ตายซะ โอ้ย เอเลี่ยนมาเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ยตรงเนี้ย เห็นเอเลี่ยนแล้วน่ากลัวมากอะ โคตรกลัวเลยอะ ไม่กลัวว่าจะมีเอเลี่ยนอีกเหรอ 0 1 2 3นี่เต้นสายพันธุ์เดียวกันหมดเลยเหรอ เฮ้ย คนเดียวกันหมดเลยอะดูสิครับท่านผู้ชม ไม่มีนั่นอะไรใช่ปะ กลวยอะไรนั่นน่ะ กลวยอะไรเนี่ยใช่ปะกลวยปะ นี่ด่านต่อไปโอ้โหโคแลก เราสามารถมาด่านต่อไปได้แล้ว ไปกันเลย เฮ้ย อยากกินไอติม ว้าว ฟรีด้วย เขาขายของฟรีกันเลยใช่ ที่นี่เขาไม่ขายของฟรีนะ ฉันรู้สึกแปลกแปลกฮะ ฉีดให้หมด ไม่ต้อง เห็นคนตายกันหมดแล้ว เองก็เป็นเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอ เอเลี่ยนบนโลกนี่เยอะมากเลยอะ งั้นอีกสักตาเลยกัน ไอ้นั่นอ้วกเหรอ ไม่ ร้องไห้ โอ้ย ตายซะ เฮ้ย อ้าว ไอ้นี่เป็นเอเลี่ยน ลองนะท่านผู้ชม ที่ เราจะไม่ทำร้ายผู้คน ถ้าผมยิงผิดจะเกิดอะไรขึ้นนะ เอเลี่ยนจะหนีไปได้เหรอ ตื้อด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 ื้อตึ้ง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  แล้วผมจะลองยิงคนนะครับท่านผู้ชม นี่ไงท่านผู้ชม มันก็จะยิงเรานี่แหละ มันไม่หนีแต่มันจะยิงเราครับท่านผู้ชม โอเค ตายมาแล้ว เฮ้ย ตำรวจสองตนเลยเหรอ ตอนแรกนึกว่าคนเดียว ตายซะ น่าจะใครอะ รอบนี้ตำรวจ ใช่เหรอ ตายซะ แล้วคุณก็หนีไป เพราะว่ามันคือเอเลี่ยน ถ้ามันเขาจับคุณ คุณจะโดนจับไปที่อื่นอีก ผมขี้เกียจพาไปช่วยแล้ว นี่เข้าบ้านคนอื่นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ซุปเปอร์ไลบอดี้นะสุมโนบอดี้เด็ดฉันลายวองนังมายองดองนอไม่นิ่งนังเนาะเอ้ยร้องเพลงทำไมเนี่ย โอเคก็เราไปกัน เห็นอยู่ตรงหน้ายังไม่เห็นอีกแล้วว่าเรายิงแก ถ้ามันวิ่งมาหาเราจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช็อตมันแบบ ช็อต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 แบบให้มันตายไปทั้งกลุ่มอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้ใกล้มาก อุ้ยน่ากลัว นี่คนหมดเลยเหรอ ไม่ต้องปล่อยโจร เดี๋ยวให้อยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าโจรมันเป็นตัวร้าย ยิงคนนะ ฉันขอร้องเถอะ มันแค่ให้เราปล่อยคน แล้วตำรวจก็รีบจับตัวมันไปด้วย หยุดเต้นซะ ไม่งั้นจะโดนปืนฉัน ต่อไปก็ที่สถานีตำรวจเหรอ โอเค โอเค งั้นเราไปอีกรอบดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่ากด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกตัว บ๊ายบายนะครับ